ครั้งนะครับ วันนี้วันเสาร์แบบ วันเสาร์คนเยอะสุดๆเลย เดินลำบากด้วยนะครับ เดินลำบากด้วย วันเสาร์วันเนี้ย วันนี้รู้สึกคึกคักมากเลย คนเยอะเกินเลยครับวันเนี้ย เยอะมาก อันนี้ศูนย์อาหารอร่อย 50 เขตของกรุงเทพ เบียดกันแทบจะไม่มีที่เดินเลย มาดูคนนะครับ งานกาชาดวันนี้มันตรงกับวันเสาร์คนเลยเยอะเลยนะครับ เยอะสุดๆเลย
อะไรนะ เริ่มคุยทั้งอำเภอเลยเหรอ เริ่มชี้หน้าเลยดูโดนแน่
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ของสี่เหล่าทัพครับ มาถ่ายรูปได้นะครับแล้วก็
เสียงมันคงไม่ไกลเธอหามันคงไม่สายอาจจะเสี จะไปจะตายตกตรงหัวใจลงได้ความคิดถึงคนนึงไม่พอแต่เพียงคนนั้นมี ที่นั้นมันเริ่ม
สุนัขตำรวจครับ
25 บาทจ้ะ25 บาท ทองคำยังอยู่นะจ๊ะคุณพี่ มอไซค์เรายังมีหลายคันจ้าเชิญเลยนะจ๊ะ25 บาทจ้า4 ใบ100 บาทเท่านั้นเลยจ้า
สวัสดีครับ อยู่ที่งานกาชาดสวนลุมครับ คนเยอะมากเลย เสียงดนตรี น่าจะติดลิขสิทธิ์แน่เลยนะ อันนี้อยู่ในส่วนของกรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานคร คนเยอะมาก
โอ้โหถูกต้องทั้งคู่จริงๆนะครับ
เพลงต่อไปนะครับก็เป็นเพลงของ
ที่สำคัญครับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับไม่ได้แล้ว
พี่สมภพคู่หล่อเหมือนเดิมนะครับก็เพลงนี้ได้เอาไปใช้ประกอบในซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับถ้าใครเคยดูก็อาจจะ
ท่านต้องรีบเข้ามาเลยตอนนี้ครับตอนนี้ ปิงปองเนี่ย ปิงปองกำลังฮิตกันใหญ่เลย
ร้องได้ถ้าใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องด้วยได้ไหมครับทุกคน
เรียกว่าหมุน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 ไปเรื่อยๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับแล้วก็มีดนตรีสดให้กับทุกท่านได้ฟังอีกด้วยนะครับอย่ารอช้าครับเพียงแค่30 บาทเท่านั้นนะครับ
นะ30 บาทกับปิงปองไหนสานะคะเงินสดก็ได้สแกนก็ได้เงินสดเข้าช่องซ้ายกับตรงกลางนะส่วนสแกนมาทางด้านขวาของเรา 30 บาทเท่านั้นค่ะ รางวัลพิเศษออกอีกแล้วเป็นหม้อหุงข้าวนะคะ ออกเรื่อยๆเลยวันนี้ออกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอย่าลังเลใจนะรีบกันได้รีบเลยนะคะ
ถูกต้องครับรีบได้รีบเลยเพียงแค่30 บาทเท่านั้นครับและทุกท่านจะมีสิทธิ์รับของรางวัลกลับบ้านไปอีกด้วยครับ
ไม่ไหวคนเยอะ
รีบได้รีบเลยเพียงแค่30 บาทเท่านั้นครับทุกท่านยังได้รับของรางวัลกลับบ้านไปอีกด้วยที่สำคัญครับ
อันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ซื้อบัตรเสร็จแล้วท่านได้ไป มีสมาธิมาดูดนตรีคลายเครียดก่อน ท่องคาถาเรียบร้อยก็
มันจะมี
บอกให้ได้เลยนะครับ หม้อหุงข้าว
ขอให้ทุกคนมาถ่ายรูปกับม้าได้เลย
ต้องรีบเข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ครับ
จะบอกว่าเราอยากให้ทุกท่านได้รางวัลใหญ่แต่มันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละท่านนะใคร หยิบรางวัลใหญ่มาก
ถือว่ากรุงเทพมหานครให้ของขวัญทุกท่านในวันปีใหม่ไปเลย
แถวยาว
ดีกว่า
ยิงปืนนะครับยิงปืน
ได้ลองชิมอีกด้วยเช่นเดียวกันครับพี่ตาครับ
ใช่แล้วค่ะบางท่านบอกว่า สำหรับบางท่านนะ บอก
คนเยอะจริงครับ
ก็ดี
เดินลำบากเดินลำบาก
พอเดินออกมาจากร้านป้าติ๊ก
อันนี้จะเป็น ตำรวจนะครับ
โอ้โห
เอาม้ามานะครับคนก็มาถ่ายรูปคู่นะฮะ
น้องคะอีกเรื่องหนึ่งถ้าสมมติมาถึงจากพวกเรียน
ครับ
คิว
ว่า
ท่านไม่ต้องกลัว
ยังไง
เรามีเบอร์โทรศัพท์ไปรษณีย์ให้
โอ้โห
ท่านโทรไปนะบอกให้เขามารับที่ร้านเราแล้วท่านเสียค่า
อันนี้อะไรคนเพียบเลย
เรียกว่าปุ๊บเราส่งถึงที่ปั๊บเลย
ค่ะให้เขาติดต่อกันเองนะ
ครับ
แต่ว่าถ้าจะไปนอนรออยู่ที่บ้านเฉยๆเลย
ครับ
ขอไปถึงบ้าน
ถ่ายรูปกับตำรวจ
อ้าวพัดลม16ยังออกอีกตัวนะ
ท่านใดนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับหนุ่มน้อยตกน้ำของพวกเรานะครับคือตำรวจไทยจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับน้องๆเหล่านี้นะครับถอดเครื่องแบบวางหมวกวางปืนนะครับปลดกุญแจมือมาสร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนทุกครั้งที่เขาตกลงไปในบ่อนะครับถึงแม้จะเจ็บหรือยังไงก็แล้วแต่เขาพร้อมที่จะตกครับ เพราะทุกครั้งที่จะตกกี่ครั้งกี่ครั้งนะครับถ้าเป็นความสุขและก็รอยยิ้มและเสียงหัวเราะจากพี่น้องประชาชนเขาพร้อมจะตกเพื่อคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเชิญเลยนะครับสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้เลยรักชอบพอคนไหนนะครับถ่ายตรงนี้ไม่จ่ายตังค์แน่นอนนะครับไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับฟรีนะครับเป็นความสุขแล้วถ้าใครถ่ายแล้วเอาไปแชร์ตามโลกโซเชียลมีคนกดไลค์กดแชร์เป็นล้านเดี๋ยวขึ้นบนเวที
อันนี้เป็นอะไรอะ
2 ทุ่มผมมีรางวัลพิเศษให้ นะครับ
สาวน้อยตกน้ำอันนี้เป็นตำรวจตกน้ำ
นะครับกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ ได้รับมอบหมายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ตอนนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติของเราปีนี้นะครับ ก็ได้รับนะครับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผบ.ตร.นะครับ ท่านพลเอกกิตติรัตน์เพชรนะครับ ท่านให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ใส่ใจกับพี่น้องประชาชน รวมทั้งผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาทุกท่านนะครับ ที่มาในงานนี้นะครับ ก็เห็นว่าเป็นการสร้างความสุขนะครับ คืนรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชนนะครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายๆนายนะครับ วันนี้นะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นภาพนะครับ อีกบทบาทหนึ่งนะครับ ความน่าเกรงขามหรือความทะมึนทึนทึกนะครับ หรือความเข้มแข็งนะครับถือปืนแบกเป้
ขอยุติการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับคนเยอะมาก มันไม่สะดวกนะครับ
นะครับหน้าตาอาจจะโหดเหี้ยม
บ๊ายบายครับ
ดุดันนะครับ แต่วันนี้นะครับก็คือความสุขและรอยยิ้ม